มาก่อนเลยสามไม้อะ เปิดแบบสวยๆฮะ มูนัก โอ้โห และโดนก่อน สวนให้ได้ไหม โอ้โห เราว่าไม่สวนให้กูด้วย <laughs> โดนไปสองโซ ไม่สวนให้กูด้วย ถือว่าเปิดหัวได้ดีอ่ะสวัสดีทุกคนด้วยครับผม ก็ หลังจากคลิปวิดีโอที่แล้วนะ เปิดไข่ก็ โอ้โห ยี่สิบหกใบไม่ได้เลยเลยกำลังร้อนๆเลยนะ ว่าจะมาหาทุนคืนซะหน่อย คือผมใส่นี่ เขาเหลืออะไรผมก็ใส่นะ เออ ไม่ได้ดูสถิติอะไรเลย พอใส่มูนักบอลกันโคตรเก่งเลย อ่ะ เดี๋ยวลองใส่บอลกันดู มูนักอาจจะเก่งขึ้น มา เฮ้ย เฮ้ย อย่าโดนสวนนะเว้ย เฮ้ย สวย โอเค เสียค่าน้ำนิดหน่อยนะ แต่ก็ได้ไม้เมื่อกี้คืนมาละ เฮ้ย ผมอยากใส่มูนักอะ อ่ะ ทันไปสามไม้นะ โอเค ก็ทุน ยี่สิบเอ็ม นะครับผมนะ กับมูนักบอลกัน ซึ่ง ไอคลิปมูนักบอลกันเนี่ยมาบ่อยมากนะ เออ เพราะว่ามันเป็น คอนเทนต์ที่ผมชื่นชอบ <laughs> เออ ผมว่าหลายๆคนก็น่าจะชอบแหละ อืม แต่อาจจะร้อนนิดนึงนะ เออ เวลาเล่นเสร็จอาจจะร้อนนิดนึง มา ผมถือว่ามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะ <laughs> ไอ้มูนักบอลกันถ้าวันหนึ่งเขาออกนี่ผมว่า น่าจะมีคนโวยวายบ้างนะผมว่า เออ โอเค ไหนดูสถิติบ้างนะ บอลกันสลับกับสลับกับมูนักนะ อย่างละสองไม้นะ ไอ้ผมไม่รู้สถิติพวกนี้มันดูได้หรือเปล่านะ เออ ดูไม่ค่อยเป็นด้วย เอามา เอาหน่อยฮะ น้ำเงินลูกพ่อ เออ เปิดก่อนเลยเว้ย อุ้ยเขาโซเบากว่า เขาโซเบากว่าเราหน่อยนึง สวย โอเค เฮ้ย เราได้ใส่เยอะอยู่นะ เออ เนี่ย ถ้าสมมติว่าเราได้บอลกันอีกสามไม้นี่คือปิดคลิปได้เลยนะ เออ ถือว่ากำไรละ อยู่นานน่าจะหมด <laughs> อาจจะไปต่อซินนี challenge หรือเปล่า อืม ซินนี challenge ผมว่าค่อนข้างดีนะ มีแจ็คพอตให้ลุ้นด้วย อืม แต่ไม่ไม่แน่ใจว่าของรางวัลมัน ดึงดูดหรือเปล่า ต้องไปดูหน้าเว็บ อืม เพราะว่าดูรายละเอียดในข้างในไม่ได้นะ อืม ไม่ได้ไม่ได้ ต้องไปดูหน้าเว็บว่ามันได้อะไรบ้าง โอเค เดี๋ยวผมรอให้ คนใส่ครบก่อนแล้วกัน อ่ะ มีคนใส่ครบแล้ว มาลุ้นไม้ที่เราตั้งใจหน่อยฮะ ว่าจะได้ลุยต่อหรือว่าได้กำไรไปแล้วเปิดก่อนเลยฮะ สองพันห้า วิ่งกับ สองพันหกร้อย ถ้าโดนสวนไม่แรงอ่ะ อาจจะชนะ หุ้ย ส่วนที่เดียวหายเลยเหรอ โอ้โห ส่วนที่เดียวหายเลยเหรอ อะไรวะน่ะ รอบนี้ผมคงต้องผ่านก่อน เออ เพราะว่าใส่ไม่ทัน <laughs> กำลังเดือด กำลังเดือด โอ้โห ผมว่าแวว แววเจ๊งนี่มาละ แววหมดตูดนี่มาละ อย่าบอกนะมูนักมารอบนี้ วีบอลกันอีกว่ะ ผมใส่มูนักเลย ขอคนเดียวเลยได้ปะ อื้อหือ ใครแย่งใส่ไปไม้หนึ่ง โอ้โห แย่งใส่สองไม้เลยอะ ผมทันแค่สามไม้นะ โอเค คือหลักๆเลยเนี่ยเล่นไอ้พวกเนี้ย คือมันเล่นนานไม่ได้นะ เล่นนานคือมันมันเสีย อืม ถ้าได้แล้วต้องหนีเลย โดนสวนหาย เฮ้ย ยังได้อยู่ เฮ้ย อะไรวะน่ะ เฮ้ย โซเราโซก่อนนะเว้ย แล้วเราก็ได้ตีเพิ่มอีกทีหนึ่งด้วยนะเว้ย มันแพ้ได้ไงวะ แล้วบอลกันอะไรมาห้าไม้ติดวะนะ แปลกๆนะ เออ ไอ้นี่มันแปลกๆว่ะ ซึมแล้วตอนนี้ผมว่าซึมละ ฝั่งนี้หน่อยไหมล่ะ ผมว่าพักมาฝั่งนี้สักสามไม้ก่อน ฝั่งนู้นมันตึงจังวะ แล้วทำไมผมชอบสีแดงก็ไม่รู้โอ้ โอ้โหบอลกันหกไม้ติดเหรอ ผมว่าไม้นี้แหละ ไม้นี้แหละมาละ ฝั่งนี้เราเล่นมูนักไปใช่ไหมโอ้โหโดน มึงจะแพ้ทุกฝั่งเลยไม่ได้นะเว้ย <laughs> มึงจะโดนทุกฝั่งเลยไม่ได้นะเว้ย มาสักฝั่งหนึ่งเหรอวะ อย่าบอกนะบอลกันเจ็ดไม้อะ บอลกันเจ็ดไม้เหรอ เฮ้ย เออโอ้โหมูนักเว้ย ฟื้นเลยฟื้นเลย ฟื้นเลยฟื้นเลย ใครมันแย่งใส่วะมือไวแท้ คือถ้าผมอยู่กับมันนานเนี่ยหมดแน่นอน นะเดี๋ยวผมได้กำไรนิดนึงเนี่ยผมหนีละ เออคือทุนไหนประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่า เอ็ม ยี่สิบ เอ็ม นี่แหละ มูนัก มูนักเว้ยโอ้โหมูนัก ทำไมมันกระจอกจังวะ โอ้บอลกันเจ็ดไม้มูนักไม้เดียว เอ้ยบอลกันทำไมมันเก่งจังวะ คือผมอยากใส่คนเดียวเต็มๆเลยอะเผื่อแจ็คพอตมามันเป็นของผมไง เออ เผื่อแจ็คพอตแตกมันต้องไปลุ้นกับคนอื่นอีกอะ อุ้ย อุ้ยบอลกันเอาเรื่องวะ ไหนกูขอลองหน่อยดิบอลกัน มึงเก่งมาจากไหนวะ อ่ะไหนกูขอลองมึงหน่อยดิ อ่ะ โอ้โหแต่บอลกันมาแปดไม้ มูนักมาไม้เดียว เออผมว่า <laughs> เดี๋ยวพอผมใส่บอลกันเนี่ย มูนักมันจะเก่งขึ้นเลย เออแต่ไม่เป็นไรนะ เก่งไม่เป็นไรได้คอนเทนต์ได้คลิปก็โอเคละ เออ เฮ้ยเอาเว้ยมันเก่งอยู่มันเก่งอยู่ปะวะ โอ้มันโดนสวนวะ <laughs> อ๋อ โอ้กูจะรั่วเลย อะไรอ่ะ โอ้ ผมว่าไม่ได้เกี่ยวกับมูนักบอลกันแล้วล่ะผมว่ามันอยู่ที่ผมแล้วล่ะ เออทำไมผมมันซวยอย่างวะ เล่นมูนักโอ้โหบอลกันเก่งพอเล่นบอลกันมูนักแม่งเก่งเลย อืมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะคลิปน่าจะยาวนิดนึงอ่ะอ่าก็ <laughs> เอาไว้คอนเทนต์หน้านะเออดูว่าจะ ได้ไปเล่นซินนี challenge หรือเปล่านะคือมันเกลือสองคลิปแล้วนะเออเปิดไข่ก็ไม่ได้อะไรเลยนะหมูนักบอลกันก็โอ้โห เล่นยากค่อนข้างเล่นยากนะ เออ ประมาณนี้แล้วกันนะฝากกดถูกใจนะกดติดตามด้วยแล้วกันนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม